นาทีชีวิต นักท่องเที่ยวสุภาพสตรีชาวเกาหลีใต้ทราบชื่อภายหลังว่าคุณปาร์คซองฮีอายุ ห้าสิบ ปี ได้มาท่องเที่ยวทำกิจกรรมทางน้ำอยู่ที่กลางทะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ เกิดเหตุหมดสติลงกลางทะเลขณะทำกิจกรรมทางน้ำทราบภายหลังว่าเจ้าตัวคุณปาร์คซองฮีนั้นได้มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ทางเรือท่องเที่ยวได้ขอความช่วยเหลือมาที่คลังการเรือโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือซึ่งเป็นท่าเรือที่ใกล้ที่สุดที่จะนำคุณปาร์คซองฮีเข้าทำการรักษาพยาบาล เจ้าที่คลังการเรือของโรงเรียนชุมพลทหารเรือนำคุณปาร์คซองฮีมาปฐมพยาบาลรักษาพยาบาลเบื้องต้นที่แผนกแพทย์ของโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ก่อนที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเพื่อทำการรักษาพยาบาลต่อไป เบื้องต้นพบว่ากระดูกใบหน้ามีอาการบาดเจ็บพอสมควร ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว